โอ้ยโดนเว้ย
สุดยอด
ทำได้เว้ยทำได้เว้ย
โอ้ดูควันมันดิ โอ้ เอฟเฟกต์
ลูกกลม
อ่ะ เราต้องไปที่โบสถ์ให้ได้ครับ เสียงคนครับเหมือนจะอยู่ในโบสถ์กัน
ๆเสียงคุยเหรอ
ล้อม
อ่าใช่
ล้อมโบสถ์ล้อมโบสถ์
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เปิดมาแม่งอยู่กันเป็น10ตัวนะ
ล้อมโบสถ์ล้อม
ว่านะ เสียงเหมือนฝรั่งด้วย ได้ยินเสียงครั้งเดียวเอง
โอเคโอเคงั้น เข้าคนละฝั่งไหมหรือไง
บาบาขวัญชิดโบสถ์ละ
ชิดตามมาแล้วเนี่ยอยู่หลังพี่เบียร์
ได้ยินเสียงแล้ว
เออคุยกันโอ้โหแม่งสี่ห้าคนเสียงคุย ตาด
หาที่หลบก่อนหาที่หลบกัน
เดินกันเบาๆนะอย่ามันได้ยินเสียงเท้า
เวลาย่อแล้วอย่าวิ่งรัว
พี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์ไปทางขวาทางอีกฝั่งหนึ่งกับผมปะ
ฮะ เราห่างเพื่อนไปเดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็น
ไม่ล้อม
ตายตรงไหนจะไม่รู้ไง
ล้อมคนละซ้ายคนละ นะ อยู่คนละฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้ว
นะ
โอเค
ยิงใครยิงใคร
อยู่ในโบสถ์นะครับอยู่หน้าโบสถ์กันขวัญโดนละ
ยิงใคร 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 ตายแล้วเหรอ
อยู่ในโบสถ์กันเต็มครับครับผม
อยู่ในโบสถ์กันเต็มใช่ไหม
เต็มเลย
ยิงทันไหมเนี่ยโหมด
กี่ตัววะ
ต้องคนมีโมซินต้องอ้อมไปไกลๆหน่อยให้เห็นส่องเข้าไปในโบสถ์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มโบสถ์เลยครับ
อยู่กันหลายตัวเลยใช่ไหม
เต็มโบสถ์เลยใช่ปะ
เห็นประมาณเมื่อกี้2-3ตัว
อ่าฝั่งนู้นนบใช่ไหมเดี๋ยวจะเขวี้ยงระเบิดใส่มัน
เฟี้ยงเลยเฟี้ยงเข้าไปในโบสถ์เลย
นบ นบเห็นแล้วใช่ปะ
เสียง
แต่ผมอยู่ตรงนี้
โอเคนบ ฝั่งตรงข้ามผีใช่ปะ อุ้ย
มันเปิดประตูโบสถ์ไว้อยู่ เหมือนกับว่า
มันยิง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 จากไหนไม่รู้
มันไม่ออกมาหรอก เพราะมันยิงขู่เราอะ
พี่เบียร์ผมอยู่ทางขวาของโบสถ์แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงมันยิงมันยิง
ผมอยู่ทางขวาของโบสถ์แล้วนะพี่เบียร์
น
อ่าอ่า
บมีโมซินนี่ไปไกลๆโบสถ์หน่อยแล้วก็เล็งเข้าไปในโบสถ์เลย
มันยิงจากฝั่งนบอ่ะมันยิงจากฝั่งนบ
ไปไหม ไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในโบสถ์
นบอยู่เฉยนบอยู่เฉย มันยิงจากในโบสถ์เหรอขวัญ ดูเหมือนมันยิงจากฝั่งนบนะ
ก็ประตูโบสถ์มีสองข้างมันดักอยู่สองคนอะตรงกลางอีกหนึ่งอะ
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นการเคลื่อนไหว มันออกมาแล้วใช่ไหม
ตบก่อนมีนั่นไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงมาทางเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันยิงมาทางผม
เฮ้ยเฮียตาย
อ้าว
มันยิงมาทางเรา
ตายตาย มองไม่เห็นตัวมันอ่ะ
โดนโดนโดน โดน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  ตายปะ ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
มองไม่เห็นตัวเลย
ตายตัวหนึ่ง
โอเค
You are dead เลยเฮีย
แมวเราต้องตะปบ
ไม่เป็นไรจัดการไปแล้วหนึ่ง
เรา เดี๋ยวเราฟังเสียงเดี๋ยวเรา
รุดมีระเบิดในตัวพี่อ่ะ
เอาระเบิดขว้างนะครับเข้าไปในโบสถ์อะ
เอาระเบิดขว้างเข้าไป
ระเบิดขว้างอยู่หน้าโบสถ์ก็ได้เดี๋ยวมันก็ตาย
กดตัว F แล้วก็กดตัว
ระเบิด
เดี๋ยว
G ขว้างเข้าไป
มันแรงอยู่ละ
พี่เบียร์ตายตรงไหนเนี่ย
ข้างหน้ารุดเลยมั้ง
เฮ้ยเจอแล้ว
ข้าง
มันจะตามมายิงผมเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ข้างหน้าผมละ
เดี๋ยวผมให้
โอ๊ยขาหักโอ๊ยโดนยิงหลัง ชิบหายละ
กี่ตัววะน่ะ
เรียบร้อยมาโดนตลบหลัง
ปืนแม่งโคตรเยอะในโบสถ์อะ
<laughs> สมใจกันแล้วใช่ไหม